เบิ่งดูไอเรียก
เอาผู้ไม่เอาผู้ไม่ผู้คิดว่าแม่นสุดในวงล่ะเอา
เอาผู้แม่นแม่น
ผู้คิดว่าแม่นสุดเอาบักลาถอยไปบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่บ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน
เออไอเรียกเบิ้ง
แดนเซอร์ใจเกินร้อยนี่การันตีเด้
เป็นหยังครับ
หมอนี่ผู้สาวหลายที่สุดเลย
ผู้ใดครับ
แฟนคลับแฟนเพลงนี่โอ้ยแม่ยกสาวซ้ำเล็กสาวซ้ำน้อยนี่แลนน้ำก้นว่าสันจนว่าหัวหน้าซิดซ้ายเลยว่าสันต่อไป
แดนเซอร์ดีบ่ครับ
แมน
เอ้าพุทธคุมคืออยากเห็นหน้า
ว่างมาไล่ย่อยย้ำยางแต่แต่ข้อหอดขามับเลย
ป้าตะหัวหน้านี่ยังมาท่านได้ย่อยอยู่ตีนี่
หัวหน้าชิดซ้ายกันเขาใส่ชุดเพชรออกมาสมันสิไดิยุงสิ
ใส่เอาออกมาเบิ้งดูครับ
เอาบักลาเม่นออกมาครับน้องเม่นน้องเม่นครับ
โอ้
ผู้เบาอันนี้ลูกไส้ด้วยนี่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อย <laughs> บักลา น้องเม่นซื้อหยังครับ
ซื้อเม่นครับ
โอ้ตีโอ
โอ้ยน้องเม่นซื้อหยังครับพะนะ
ละกระสันกล้วยมึงทำเอาไปเขา บอกค่อยมี
ไอ้ผมถามมันวะ
มาแมนบอกค่อยมีสติน้ำหมอลำคำบุญรวมมีเป็นเล่นหันหนามาทั้งเฮานะ
เอาไอ้ถามหลด
ซื้อแท้ซื้อว่าจังใดครับ
เม่นธีรนัยหมอลำใจเกินร้อย
เอออันนี้คือซื้อ เฟซบุ๊ก พร้อมเนาะ
เม่นที่ด้านใน
นะครับซื้อเขาโรงเรียนหมูอยู่โรงเรียนเอิญว่าจังใดครับ
เม่นซื่อๆครับ
เออซื้อเอิญบักมินนี่เนาะ
เอินบักเม่น
นะครับพ่อแต่เขาไม่อยู่ใจเกินร้อยเด้ซื้อว่าจังใดครับ
หมู่เอิ้นสมหญิงครับ
สมหญิง
อีสมหญิงอีฮา
โอ้ยแม่ก็ได้เนาะ
โอ้ย ตายแล้ว
สมหญิงลูก
ครับจ้าแม่
ให้แม่ถามแน่
ถามโลด
จ้า
อยู่ในคณะใจเกินร้อยอยู่ดีนี่สรุปนี่มีผู้ชายแท้จะค้นลูก ให้แม่ได้พ่อเป็นหนาเป็นตาให้แม่แน่
บ่เหลือแล้วจ้าแม่
<laughs> คนเดียวกับพ่มีติลูก
บ่มีบ่ยั่งเลยครับผม
โอ้สรุปแล้วแดนเซอร์นี่คือบ่ยั่งเลยแม่นบ่
แม่นครับผมบ่ยั่ง
อันคู่คู่คู่ต่อยเด้
ผู้ต่อยแล้วเอาผัวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวหัวคู่ต่อยแม่นไผ
ว่าน่าจะหูอีหลีบ่ครับ
เอาอยากโง่อยากโง่อันอันอันนี้
บอกโลดบอกโลด
อันนี้อย่าอย่าให้เป็นความลับเถอะจังใดมันก็สิปีเก้าพันไปปีใหม่สิมาแล้ว
แม่นครับ
ผัวคู่ต่อยผู้ใดเอาออกมาแน่
บอกค่อยๆก็ได้บอกค่อยๆก็ได้บ่ต้องบอกแห้ง
ไปดึงออกมาโลด
ดึงออกมาเลย เอาผัวเล่นดนตรีเมียเต้นสเตดเนี่ย
โอ้
ไปหากันสู้มือ
เป็นกันซุมือ
แม่น
ปานหนู ซื้อว่าจังไดลูก
ซื้อลิ้นลี่ค่ะแม่
น้องลิลลี่
โอ้ย จ๋าโอ้ยโอ้ยอิ่มลูกสิ้น
เอา ไม่อย่ามันพิมพ์นี่แล้วมันสิแท่งขาหางเครื่องเด้
เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุงส่งไปก็ได้
เอาน้องลิลลี่คือว่าเป็นผัวคู่ต่อยคือสิซื้อว่าลิลลี่ลูก
โอ้ยบางข้างก็เป็นผัวบางข้างก็เป็นเมียค่ะ แล้วแต่สถานการณ์บังคับค่ะหัวหน้า
หนูลิลลี่หนูไปยืดผมร้านใดลูก
มีผมแท้ครับมันก็แล้วกันล่ะค่ะ
โอ้ย
บ่ได้มัดกันแล้วกันบ่ได้ใส่วิกกับผมแท้ค่ะ
เอ้ยมาคือเบาใส่มีตรงครับจ้ะ
ไม่เต้ไม่ใช่วึงละหัวปีไปไปแล้วปีไปมัด
ลูก เขาเอาน้ำจากบาทละยืดจังสี
ยี่สิบบาทค่ะ
ปาด
ทึงยืดทึงเหาออกค่ะ
นอนหลับฝันดีบ่ลูก
ฝันดีค่ะ
ปาดปกมากกูว่ามันกระโปรงงุ้มหัว
จะเปิดค่ะสนามบินเสียออกค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวเปิดเบิ่งเนี่ย
จะเปิดถอดสนามบินเสียออก
มานี้จับมานี้
จับ
จับมา
จับมันไว้
จับมันไว้จับมานี้
จับมันไว้มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แดนเซอร์หลายๆคนมันยังก็ว่าจับซอยกันตอนเนี่ย
มา จับมันไว้มา
มาจับซอยกันไปยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แม่ให้แม่เบิ่งในลูก
เดี๋ยว
ต้องมีค่าจ้างจังสิเปิด ห้าร้อยเปิดเลยพี่น้อง
มึงอย่ามาเลี้ยงมากกับกูเด้อกูบอกลูกูบอกหลวงพี่ฉลองบ่ให้มาไล่มึงเด้
ห้าร้อย เสีย
มึงจะเลี้ยงมากเดี๋ยวเราบอกมึงล่าเด้
เสียใจค่ะแล้วโอดมาแล้วหมื่นห้าค่ะ
อ่า
หาพันนี่เฮ็ดซื้อได้ย่านค้นขอ เฮ็ดหมื่นหาบ่ได้ย่านค้นขอ
โอ้ยันพระเอกอยากอาย
แมน
มามา
ห้าร้อยค่ะหัวหน้า
เอามันก็ส่งแพงกับดอกกระเดียแต่เด้อเนี่ย
เยอะ ห้าร้อยค่ะ ไปเอาปืนก่อนผู้ใดผู้ใดผู้ใดมีปัญหา ห้าร้อยค่ะหัวหน้าค่ะ
เอา
เดี๋ยวนี้ค่ะไม่ต้องซี่หน้าค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
มา
ห้าร้อยนี่แม่
เอามันเป็นจังไดมันยังคือส่งแพงแต่เดี๋ยวเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะ
พอ
มามา ลิลลี่
พอใจไปค่ะหัวหน้าค่ะ
แม่พอใจแล้วลูกแม่พอใจแล้ว
จ้า จ้าแม่เก่าพี่กอดได้ด้วยค่ะบัลลังก์แม่ อะไรเฮ็ดนี่บ่แม่แต่พี่น้องพี่อัดหัวแล้วเดินไปพี่แล้วหัวหน้าสังเกตรถพี่น้อง พอใจครับ
เอาไปไปไปลิลลี่ไปเขากุเขากุ
กู ขอบคุณค่ะ
กูมาสั่งอีลิลลี่ไรเถอะ